เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับนะฮะคุณผู้ชมทุกคนและก็ทุกๆท่านนะครับผมกลับเข้ามาสู่รายการ thezixzester กันอีกเช่นเคยวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำมือถือนะครับผมใน สิบ มือถือที่น่าซื้อน่าใช้ในเรทราคาไม่เกิน แปดพัน บาทนั่นเองนะครับและต้องบอกได้เลยนะครับว่าทั้ง สิบ มือถือที่ผมเอามาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยน่าสนใจกันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือที่เหมาะสำหรับคนชอบเล่นเกมหรือสายเกมเมอร์เนี่ยก็มีมาเหมือนกันนะผมหรือจะเป็นคนที่ชอบสายถ่ายรูปหรือการถ่ายรูปเซลฟี่ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยก็มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบการใช้งานทั่วๆไปนะผมไม่เน้นอะไรมากมายนะผมเน้นการใช้งานทั่วๆไปแบตอึดๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับผมมีแน่นอนฮะทั้ง สิบ มือถือนี้นะครับผมเอาเป็นว่านะครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมและคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรมากมายนะผมหรือพูดเสริมมากมายจะขอพูดสเปคซะเป็นส่วนมากแล้วกันนะผมเพราะกลัวคลิปวิดีโอยาวนั่นเองนะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับไปกันเลย let's go ดูแปลกๆเนาะ อันดับที่ สิบ ได้แก่รุ่น Xiaomi Mi 8 Lite ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสองหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ส่วนระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือและก็จดจำใบหน้า เรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะรันด้วย Android แปดจุดหนึ่ง Oreo และก็ครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ ชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับ จะเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับจะเป็นของ Adreno ห้าหนึ่งสอง โดยรวมสเปคก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเล่นเกมได้ลื่นไหลมากๆเลยนะผม อาร์ วี หกสิบ เฟรมได้ดีเลยฮะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ และยัง boost มาด้วยกับตัวแรมกับรอมนะผมที่ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะผมกับแรมที่เราสามารถเลือกได้ก็คือ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ ส่วนรอมที่เราสามารถเลือกได้ก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นั่นเองนะครับ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้แล้วก็มีถาดใส่ซิม สอง สล็อต ส่วนเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังถึง สิบสอง ล้านพิกเซลบวกปีก ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f-stop หรือรูรับแสงนะครับผมจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเลยนะสำหรับตัวเรื่องกล้องของรุ่นนี้นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหน้าถึง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห ถือว่าสูงมากพอสมควรเลยนะสำหรับเรื่องกล้องหน้าตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จ สามจุดศูนย์ นะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยแหละฮะ แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้น่าจะเน้นมากๆกับการเอาไว้เล่นเกม แล้วก็การใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ แล้วก็การเซลฟี่เนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนเรื่องราคาถ้าผมตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผม แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นอยู่ใน LAZADA นะผมจะอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับ อือหื ถือว่าใช้ได้เลยนะผมเรื่องราคาเนี่ยแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนนะครับว่าจะเลือกซื้อเป็นรุ่นไหนก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะผมที่ถือว่าน่าสนใจมากๆกับรุ่นที่มีชื่อว่า Xiaomi Mi แปด Lite Meizu X แปด ก็สำหรับรุ่นนี้ผมจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือแล้วก็จดจำใบหน้า เรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะรันด้วย Android แปดจุดศูนย์ Oreo และก็ครอบทับด้วย Flyme ยู ไอ ชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับ จะเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับจะเป็นของ Adreno หกหนึ่งหก เรื่อง ซี พี ยู เนี่ยหายห่วงมากๆเลยนะผมเล่นเกมลื่นแน่นอนฮะ ส่วนเรื่องต่อมานะครับ ตัวนี้จะมีรอมอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แรมจะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ เรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังถึง สิบสอง ล้านพิกเซล บวกปีก ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว ถือว่าจัดจ้านมากครับผมสำหรับเรื่องกล้องหน้าตัวนี้นะผมทั้ง สอง รุ่นเลยที่เรานำเสนอมาเมื่อกี้เลยฮะ ถือว่าดีงามพระรามเก้ากันเลยทีเดียวครับ และตัวนี้นะผมยังรองรับ ยู เอส บี Type C กันด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะผมส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะให้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบ มิลลิแอมป์สนนราคาของตัวนี้นะผมจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับใช้ได้เลยนะผมตัวนี้จะเป็นแรม สี่ กิกรอม หกสิบสี่ นะครับ ราคาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจับต้องได้เลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ กับรุ่นที่มีชื่อว่า Meizu X แปด อันดับที่ แปด ได้แก่รุ่น realme ทู Pro ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมก็อยู่ในคลิปวิดีโอเราเนี่ยนานมากพอสมควรแล้วนะผมหลายคลิปแล้วเราจะไม่พูดมากแล้วกันนะผมเราจะบอกทั้งรายละเอียดทุกอย่างเลยแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าเริ่มกันที่หน้าจอนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็ตัวนี้นะผมยังใช้กระจกเป็นของ Gorilla Glass สาม ด้วยนะครับส่วนเรื่องการใช้งานนะครับตัวนี้จะรันด้วย Android แปดจุดหนึ่ง Oreo และก็วางแผนด้วยนะครับว่าจะอัปเกรดเป็น Android เก้า ในอีกไม่นานนี้นะผมเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้นะผมหรือกำลังวางแผนที่จะซื้อรุ่นนี้นะครับ และก็ตัวนี้นะผมยังครอบทับด้วย ColorOS ห้าจุดสอง ส่วนชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ เอ ไอ อี นะครับ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับจะเป็นของ Adreno ห้าหนึ่งสอง ROM นะครับตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วน แรมนะครับผมจะมีให้เลือกอยู่ สาม แบบก็คือ สี่ กิกะไบต์ หก กิกะไบต์ แล้วก็ แปด กิกะไบต์ นะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลบวกไปอีก สอง ล้านพิกเซลนะครับค่า f-stop หรือรูรับแสงนะครับผมจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนกล้องหน้านะครับผมจะให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซล ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุมาที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เรื่องราคาตอนนี้รู้สึกว่าจะลดแล้วนะผมสำหรับคนที่อยากจะซื้อในช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะผมกับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแนะนำให้รอช่วงเทศกาลนะผมเพราะว่ามันจะลดราคาเยอะมากๆเลยนะผมจาก หกพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือเป็นแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็เคยลดมาแล้วนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับกับรุ่นนี้มีชื่อว่า realme ทู Pro อันดับที่ เจ็ด ได้แก่รุ่น Honer สิบ Lite ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสองหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะรันด้วย Android เก้าจุดศูนย์ Pie และก็ครอบทับมาด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เก้า ชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับจะเป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด เอ็ม พี สี่ ROM นะครับจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แรมจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกไปอีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะครับผมจะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์สนนราคาของเจ้าตัวนี้นะผมจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะผมนะตอนนี้ที่เราสามารถหาซื้อได้แล้วนะฮะกับรุ่นที่มีชื่อว่า Honer สิบ Lite ถือว่าน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ อันดับที่ หก ได้แก่รุ่น Huawei Y เก้า สองพันสิบเก้า ก็สำหรับรุ่นนี้ผมก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะผมแต่ใครที่อยากจะสั่งซื้อในรุ่นนี้นะผมบอกได้เลยว่าสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วๆไปเลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะผมและก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีสีออกมาใหม่แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะส่วนเรื่องสเปคนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เรื่องการใช้งานนะครับตัวนี้จะรันด้วย Android แปดจุดหนึ่ง Oreo และก็ครอบทับมาด้วย อี เอ็ม ยู ไอ แปดจุดสอง ส่วนชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด เอ็ม พี สี่ ส่วน ROM จะมีให้เลือกอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แรมจะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ สาม กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกไปอีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีที่ สิบหก ล้านพิกเซล บวกไปอีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่สูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับ และก็มีระบบชาร์จเร็วด้วยนะฮะ ก็ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันอย่างดีนะผมผมจะไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันจะขอพูดแค่สเปคเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคาคุณผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะผมกับราคาเริ่มต้นไม่แค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทาง Shopee เนี่ยจะขายเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทก็มีนะฮะรุ่นนี้นะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วผมที่น่าตัดสินใจซื้อในปี สองพันสิบเก้า นี้กับรุ่นที่มีชื่อว่า Huawei Y เก้า สองพันสิบเก้า และอย่างที่บอกนะครับว่ามันยังมีสีอื่นที่เราสามารถหาซื้อได้ด้วยนะ น่าสนใจมากครับ อันดับที่ ห้า ได้แก่รุ่น ASUS Zenfone Max Pro เอ็ม ทู ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสองหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus และใช้กระจกเป็นของ Gorilla Glass หก กันด้วยเลยนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android แปดจุดหนึ่ง Oreo ชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับ จะเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู นะครับจะเป็น Adreno ห้าหนึ่งสอง ROM จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือ สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ส่วนแรมจะมีอยู่ สาม แบบก็คือ สาม กิกะไบต์ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล บวกไปอีก ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f-stop จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วนกล้องหน้านะครับจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ค่า f-stop จะอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับ สูงมากๆเลยนะครับ ดูรวมๆแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายเกมเมอร์หรือคนที่ชอบการเล่นเกมมากๆเลยนะผมคนที่ชอบการเล่นเกมที่แบบนานๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยผมกับแบตเตอรี่สูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าเหมาะมากครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ตัวนี้จะสนนราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมกับรุ่นนี้มีชื่อว่า ASUS Zenfone Max Pro เอ็ม ทู อันดับที่ สี่ ได้แก่รุ่น Samsung Galaxy M สามสิบ ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมก็เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้นะผมในประเทศอินเดียนะฮะบอกได้เลยว่าน่าสนใจกันมากๆนะฮะตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus และรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ด้วยนะครับส่วนเรื่องการใช้งานนะครับตัวนี้จะรันด้วย Android เก้าจุดศูนย์ Pie ชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับจะเป็น Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม พี สอง รอมจะมีให้เลือกอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนแรมจะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกไปอีก ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ส่วนพอร์ตรองรับนะครับผมจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C และแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีระบบชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับตัวแบตเตอรี่ถือว่าสูงมาก แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าจัดจ้านมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับขึ้นชื่อว่า Samsung เนี่ยราคาแพงแน่นอนครับ แต่สำหรับรุ่นนี้ผมราคาถูกกันมากๆเลยนะผมกับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผมที่เปิดตัวใน Amazon อินเดียนั่นเองนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มีชื่อว่า Samsung Galaxy M สามสิบ อันดับที่ สาม ได้แก่รุ่น Samsung Galaxy M ยี่สิบ ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะรันด้วย Android แปดจุดหนึ่ง Oreo ส่วนชิปเซ็ตประมวลผล ซี พี ยู นะครับจะเป็น Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู จะเป็น Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม พี สอง รอมนะครับจะมีเลือกอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ส่วนแรมจะมี สอง แบบก็คือ สาม กิกะไบต์ แล้วก็ สี่ กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกไปอีก ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล พอร์ตที่รองรับนะครับผมจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ส่วนแบตเตอรี่นะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และก็มีเทคโนโลยีเพิ่มความเร็วในการชาร์จหรือชาร์จเร็วถึง สิบห้า วัตต์ ดูรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าเหมาะกับการเอาไปเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีเลยนะผมแต่ถ้าใครที่ไม่รู้เกี่ยวกับรุ่นนี้สามารถกดที่ปุ่ม i ด้านบนนี้ได้เลยนะผมก็จะเป็นสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung เอ็ม ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมมีแอบขายของ ส่วนเรื่องราคานะครับผมตัวนี้จะสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผมแต่ถ้าใครที่มีงบหน่อยอยากจะจัดเป็นตัว หกสิบสี่ กิกะไบต์ แรม สี่ กิกะไบต์เนี่ยก็แนะนำเป็นตัว หกพัน กว่าบาทก็มีนะฮะแต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไทยแล้วก็ทั้งตระกูล M ด้วยนะผมยังไม่ได้เข้าไทยนะผมแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ยังอยู่ในประเทศอินเดียอยู่นะผมยังไม่กระจายตัวสู่ต่างประเทศนะครับเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้ชื่อว่า Samsung Galaxy M ยี่สิบ หรือ เอ็ม ยี่สิบ อันดับที่ สอง ได้แก่รุ่น Redmi Note 7 Pro ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมก็ต่อยอดความสำเร็จมาจากตัว Note เจ็ด ที่ถือว่า โอ้โห ขายดิบขายดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวตระกูล Note เจ็ด เนี่ยจะเข้าไทยในอีกไม่นานนี้นะผมรอกันได้เลยนะฮะ โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus และตัวนี้จะใช้กระจกเป็นของ Gorilla Glass ห้า ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะรันด้วย Android เก้าจุดศูนย์ Pie และก็ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ ชิปเซ็ตประมวลผลหรือ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Qualcomm Snapdragon หกเจ็ดห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Adreno หกหนึ่งสอง ส่วน ROM นะครับจะมาที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เราสามารถเลือกได้ครับ ส่วนแรมจะอยู่ที่ หก กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังอย่างที่บอกเลยครับผม แต่ตัวนี้จะเปลี่ยนเซ็นเซอร์เป็นของทาง Sony นะผม แต่ความละเอียดเนี่ยถือว่าสูงมากเลยผมถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวครับ และก็ค่า f-stop หรือรูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ยังบวกมาด้วยกับเซ็นเซอร์วัดระยะชัตเตอร์นะผมความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ถือว่าจัดจ้านมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ แน่นอนครับเซ็นเซอร์ดีกว่าตัวเดิมแน่นอนครับ ก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนนะครับว่าจะเลือกซื้อเป็นรุ่นไหน ส่วนกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวนี้จะรองรับพอร์ต ยู เอส บี Type C แบตเตอรี่ตัวนี้นะผมจะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าความจุระดับหนึ่งเลยนะครับ และก็ยังมีระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ แน่นอนครับสเปคระดับนี้แล้วก็ที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเดิมเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะผมแต่ถ้าใครที่ไม่มีงบเนี่ยจะแนะนำเป็นตัว Redmi Note เจ็ด ธรรมดา แต่ถ้าใครที่มีงบแล้วก็อยากจะได้ตัวที่มันสูงมากยิ่งขึ้นสเปคมันแรงมากยิ่งขึ้นกล้องมันดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมแนะนำตัว Note เจ็ด Pro เลยนะครับถือว่าดีมากเลยเลยครับส่วนเรื่องราคานะผมยังไม่ได้แน่ชัดนะครับว่าราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่แต่คาดว่าในสิ้นเดือนนี้เนี่ยเขาจะเปิดตัวมาประมาณสัก หกพัน หรือ เจ็ดพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าก็อยู่ใน rate ราคาที่เราสามารถจับต้องได้แล้วก็เรายังได้สเปคที่ถือว่าโหดมากๆแล้วก็กล้องที่ถือว่าสวยมากๆเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าตัวนี้นี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับกับรุ่นนี้มีชื่อว่า Redmi Note เจ็ด Pro ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหเป็นความภาคภูมิใจของทาง Xiaomi แล้วก็ Redmi มากๆเลยนะผมสำหรับรุ่นนี้นะบอกได้เลยว่าเปิดตัวมาเนี่ยขายหมดเลยเลยฮะโอ้โหต้องบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยน่าสนใจกันมากๆแล้วก็บอกได้เลยว่าต้องขายดีเทน้ำเทท่าเลยแหละฮะใครที่รอรุ่นนี้ก็รอกันไปอีกสักแป๊บนึงผมรู้สึกว่าจะเข้าไทยในอีกไม่นานนี้แล้วนะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไทยนะผมเรามา sample สเปคของรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับตัวนี้จะรันด้วย Android เก้าจุดศูนย์ Pie และก็ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ ชิปเซ็ตประมวลผล ซี พี ยู นะครับจะเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าหนึ่งสอง ROM นะครับจะมีอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ และก็ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ส่วนแรมจะอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ สี่ กิกะไบต์ และก็ หก กิกะไบต์ เราสามารถเลือกได้ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับส่วนเรื่องกล้องเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมกับกล้องความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับค่า f-stop จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุ จุดแปด แล้วก็บวกมาด้วยเซ็นเซอร์วัดระยะชัดตื้นถึง ห้า ล้านพิกเซล และตัวนี้ยังใช้เซ็นเซอร์เป็นของทาง Samsung ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล และตัวนี้รองรับพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะให้ความจุมาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์และก็ระบบชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์ เราจะไม่ขอพูดมากนะ ทุกคนน่าจะรู้จักรุ่นนี้กันเป็นอย่างดีนะผมและต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยผมที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอกันมากๆเลยนะครับ และถ้าใครที่ไม่เข้าใจรุ่นนี้หรืออยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นนี้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดที่ปุ่ม ไอด้านบนนี้ได้เลยนะผมเป็นสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Redmi Note เจ็ด นั่นเองครับผมกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ขายของอีกแล้ว เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคาของรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นรุ่นแรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง ส่วนถ้าใครมีงบปานกลางก็แนะนำเป็นตัวแรม สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนถ้าใครมีงบหน่อยก็แนะนำเป็นตัวแรม หก กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นราคาของประเทศจีนนะผมไม่ใช่ราคาของไทยนะผมอันนี้เปิดตัวในประเทศจีนแล้วก็ขายจริงในประเทศจีนแล้วนะฮะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากรู้ราคาเนี่ยก็ขอให้ราคามาประมาณนี้แล้วกัน ถ้าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าควรที่จะเพิ่มขึ้นไม่เยอะแล้วกันนะผมอันนี้คือขอเลยนะผมเพราะว่าผมก็อาจจะแอบซื้อมาเพื่อการรีวิวหรือการใช้งานนั่นเองนะครับ <laughs> มีการขอด้วย <laughs> ถือว่าน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยผมเลยก็ตั้งตารอกันได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้มีชื่อว่า Redmi Note เจ็ด ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ชอบใจกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบยังไงนะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe นะผมและที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ และถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แก่ใครก็อย่าลืมที่จะกดแชร์กันด้วยเลยแล้วกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยนะจะชอบใจกันมากๆสำหรับคนที่มีงบประมาณสัก ห้าพัน หกพัน หรือ เจ็ดพัน บาทเนี่ยผมแนะนำทั้ง สิบ รุ่นนี้เลยนะผมเอาไปเปรียบเทียบกันได้เลยนะผมว่าคุณผู้ชมเป็นไลฟ์สไตล์ประมาณไหนและอยากจะได้รุ่นไหนนะผมสามารถเอาไปเปรียบเทียบกันได้เลยนะผมเราก็สามารถแนะนำได้เท่าที่เราสามารถแนะนำได้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าคุณผู้ชมอยากจะติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้หรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่านะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในการจัดอันดับครั้งหน้าหรือการทำคลิปครั้งหน้าแล้วเจอกันในคลิปหน้าผม See you again ทุกคนครับฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยแล้วเจอกันครับผม bye bye yo.